สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้ 0 คูณ infinite มีค่าหรือไม่ นะถ้ามีค่าแล้วมีค่าเท่าใด การเรียนระดับม.ต้นนะหรือม.ปลายนะ a คูณ 0 มีค่าเป็น0นะแต่ a ในที่นี้เป็นจำนวนจริง infinite ไม่ใช่จำนวนจริง เพราะฉะนั้น infinite คูณกับ0นะมีค่าหรือไม่ ถ้ามีค่าจะมีค่าเท่าใด ในวิชาแคลคูลัสนะคำว่ารูปแบบไม่กำหนดนะมีหลายลักษณะ รูปแบบหนึ่งก็คือ0คูณ infinite รูปแบบไม่กำหนดนั้นนะสามารถ หาค่านะตรวจสอบค่าได้โดยใช้กฎของโลปิทัล นะสนใจก็ไปดูคลิปหมายเลข 178 179 180 รูปแบบไม่กำหนดมีหลายรูปแบบ แต่ในคลิปนี้ก็จะเจาะจงไปที่0คูณ infinite เราจะสรุปค่าอย่างไรได้บ้าง ลิมิต x เข้าใกล้ infinite นะ0คูณ x ในที่นี้ก็ถือว่าเป็นรูปแบบไม่กำหนด0คูณ infinite นะลิมิตมีค่าเท่าใด x เข้าใกล้0ด้านบวกนะ x ก็เข้าใกล้0 log x ก็เข้าใกล้ลบ infinite นะก็ถือว่าเป็นรูปแบบไม่กำหนด0คูณ infinite เหมือนกัน นะลิมิตมีค่าเท่าใด นะโครงสร้างนี้ก็จะยาวสักนิดหนึ่งนะ x เข้าใกล้0ด้านบวก1ส่วน x เข้าใกล้ infinite 1ส่วน square root x เข้าใกล้ infinite บวกกันก็เข้าใกล้ infinite คูณเนี่ย square root 0บวก1ก็1 1ลบ1ก็0เพราะโครงสร้างนี้ก็เป็นรูปแบบไม่กำหนด0คูณ infinite เหมือนกัน ลิมิตมีค่าเท่าใด ตัวอย่างแรกสุดจะเข้าใจได้ง่ายนะก็คือ x เข้าใกล้ infinite นั่นนะ0คูณ x มีค่าเป็น0เสมอเพราะว่า คำว่า x เข้าใกล้ infinite นั้น x ยังเป็นจำนวนจริงอยู่ พอมาตำแหน่งนี้ก็ถือว่าเป็นลิมิตของค่าคงตัว เพราะรูปแบบไม่กำหนดอันนี้ นะมีค่าเป็น0นะตอบคำถามแรกแล้วนะถัดไปมาดูรูปแบบที่2ตัวอย่างที่2นี่กัน ลิมิต x เข้าใกล้0ด้านบวก x คูณ log x แล้วก็ย้าย x ลงมาข้างล่างเป็น log x หารด้วย1ส่วน x เป็นรูปแบบไม่กำหนดนะ infinite ส่วน infinite ใช้กฎโลปิทอลมาช่วยอนุพันธ์ตัวบนหารด้วยอนุพันธ์ตัวล่าง อนุพันธ์ตัวบนอนุพันธ์ของ log ได้1ส่วน x อนุพันธ์ตัวนี้ได้เป็นลบ1ส่วน x กำลัง2ตัดกันแล้วเหลือลบ x x เข้าใกล้0นะลิมิตตัวนี้ก็เป็น0ไป งั้นรูปแบบไม่กำหนดนะ0คูณ infinite ในตัวอย่างที่2นั่นน่ะลิมิตมีค่าเป็น0ต่อไปมาดูตัวอย่างที่3กัน นะลิมิตตัวนี้มีค่าเท่าใดนะเราก็แยกเป็น2ชิ้น1ส่วน x คูณกับพจน์นี้ บวกกับนะ1ส่วน root x คูณพจน์นี้ ลิมิต square root x บวก1ลบ1หารด้วย x นะจะใช้นะกฎโลปิทอลก็ได้นะรูปแบบไม่กำหนด0ส่วน0นะแต่โครงสร้างก็นะใช้เอาตัวประกอบคูณบนล่างนะนักเรียนม.ปลายจะได้ทำได้ไม่ต้องอ้างใช้กฎโลปิทอล นะเอาตัวประกอบตัวนี้มาคูณบนล่าง ข้างบนคูณกันเป็นผลต่างกำลังสอง นะ x บวก1ลบ1เหลือ x เฉยๆ x ตัดกันเหลือเท่านี้ x เข้าใกล้0ก็เหลือเป็น1ส่วน2อีกตัวหนึ่งนะก็เอาตัวประกอบคูณบนล่างเหมือนกันนะ แต่เอา square root x บวก1บวก1คูณบนล่าง ข้างบนผลต่างกำลังสอง นะคำนวณแล้วเหลือ x x กับ root x ตัดกันข้างบนเหลือ root x พอ x เข้าใกล้0ข้างบน0นะข้างล่าง2ลิมิตออกมาเป็น0นะเพราะฉะนั้นรูปแบบไม่กำหนดในที่นี้เนี่ยก็จะออกมาเป็น1ส่วน2บวก0ก็คือ1ส่วน2สรุปแล้วนะรูปแบบไม่กำหนดอันนี้0คูณ infinite นะ ลิมิตมีค่าเท่าไหร่มีค่าเป็น0รูปแบบไม่กำหนดนะ0คูณ infinite ตัวนี้ลิมิตเป็นเท่าไหร่เป็น0รูปแบบไม่กำหนดนะลิมิตตัวนี้ นะ0คูณ infinite นะลิมิตออกมามีค่าเป็น1ส่วน2เพราะคำว่ารูปแบบไม่กำหนดก็คือยังระบุค่าไม่ได้จนกระทั่งตรวจสอบโดยวิธีของลิมิตนะ แล้วก็ถ้าโครงสร้างของสูตรนะยากนะ สงสัยในคำตอบก็ใช้เครื่องคิดเลขตรวจสอบกัน นะลิมิต x เข้าใกล้0ด้านบวก x คูณ log x ลิมิตเป็นเท่าไหร่ลิมิตเป็น0นะสนใจการใช้วูลแฟรมอัลฟาก็ไปดูคลิปหมายเลข 928นะสนใจสาระน่ารู้แนวนี้ก็ติดตามได้ในคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ